เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เมรีฟาร์มทุกคนเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้แม่ค้าด้วย วันนี้แม่ค้าเอาลูกวัวมาแบ่งให้ วันนี้แม่ค้าเอาลูกวัว มาแบ่งให้ทั้งหมดเจ็ดตัวจ้า เอามาแบ่งให้ทั้งหมดเจ็ดตัว ตัวแดงๆสามตัวนะคะ ลูกผสมบรามันนะ ตัวแดงๆสวยๆสามตัวจ้า นี่ เลือดกระทบมีหนึ่งตัวนะ นี่นะ ลูกกระทบนะ หนึ่งตัวนะ ตัวนี้เป็นเพศผู้ ตัวสีแดงสองตัวเป็นเพศเมีย ตัวนี้ก็เป็นเพศเมียจ้า ทั้งหมดเจ็ดตัวกินหญ้ากินฟางเก่งๆเลย ทั้งหมดเจ็ดตัวกินหญ้ากินฟางเก่งๆเลยจ้า ตัวสีน้ำตาลเป็นเพศผู้นะ ตัวสีน้ำตาลเป็นเพศผู้ ตัวสีขาวเป็นเพศเมียอ่ะตัวสีขาวตัวนี้เป็นเพศผู้ ตัวสีขาวตัวนั้นเป็นเพศเมียนะคะ ทั้งหมดเจ็ดตัว ทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ คุณลูกค้าขา หน้าดีๆ หน้าสวยๆ เมย์เอามาเปิดให้ราคาเป็นชุด ราคายกชุดนะ ราคายกชุดนะ ราคายกชุดนะคะ เมย์เอามาเปิดให้ราคายกชุด ตัวนั้นก็หน้าตาดีนะ ราคายกชุดทั้งหมดเจ็ดตัวเพศเมียสี่ตัวเพศผู้สามตัว ราคายกชุด หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยบาท ที่นี่ที่เดียวแม่ ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว นอกจากเมรีฟาร์ม เอามาแบ่งปันราคาถูกๆ ราคาหนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยบาท ราคานี้ราคาเดียว ราคานี้คือแม่ค้าจัดโปรโมชั่นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงน้องจะตัวเล็กแต่น้องก็กินหญ้ากินกินหญ้ากินฟางเก่งนะคะ ดูได้เลยจ้า หน้าตาดีนะ นี่หน้าตาน้องดีมากเลย แม่ค้าเอามาแบ่งให้ราคาถูกๆเลย ดูการกินหญ้านะคะ มีลูกผสมวากิวหนึ่งตัวนะ ตัวสีน้ำตาลนะคะ เป็นลูกผสมวากิวนะ เจ็ดตัวหนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดตัวหนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยเพศผู้สามตัวเพศเมียสี่ตัวเพศผู้สามตัวเพศเมียสี่ตัว อายุสี่ถึงห้าเดือนอายุสี่ถึงห้าเดือนนะ หน้าตาคือตามนี้เลยแม่ค้าไม่ได้เปลี่ยนภาพไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่ได้แต่งภาพอะไรเลยนะ ความสูงอยู่ที่ร้อยถึงร้อยห้าความสูงอยู่ที่ร้อยถึงร้อยสิบเซนนะ แต่ละตัวสูงไม่เท่ากันมีสูงร้อยมีสูงประมาณหนึ่งร้อยกับสูงร้อยสิบนะ เตี้ยสุดสูงร้อย สูงสุดร้อยสิบก็จะมีร้อยห้าร้อยสามร้อยแปดร้อย อะไรประมาณนี้นะคะ หน้าตาดีนะหน้าตาดีสวยๆเลยจ้ะเฉลี่ยแล้วตกตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เฉลี่ยแล้วตกตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ราคานี้ยกชุดแม่ค้าส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรจ้า ให้ดูตูดดูท้ายดูตูดดูท้ายสวยๆเลยจ้า ดูตูดดูท้ายสวยๆเลยนะ เล็กใหญ่ปนกันไปแต่ว่าจะไม่ห่างกันมากจะไม่ไกลกันมากนะ ราคานี้แม่ค้าให้เป็นราคายกนะคะเฉลี่ยตกตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเฉลี่ยตกตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เป็นราคาโปรโมชั่นถ้าใครอยากได้แต่ลูกผสมบรามันนะคะแม่ค้ามีราคาต่างหากให้ราคาอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเลือดกระทบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยไอตัวผอมๆนะคะเลือดกระทบนะหน้าตาน้องดีนะแค่น้องผอมๆไปหน่อยนึงฉีดยาบำรุงให้เรียบร้อยแล้วจ้าถ่ายพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยแล้วสำหรับไอตัวผอมนะคะ ตัวสีขาวๆนะคะอายุห้าเดือนกว่าแล้วจ้า ตัวสีขาวนะคะตัวสีแดงก็จะประมาณสี่เดือนเนาะ ใครชอบนะคะใครชอบลูกวัว อยากได้เอาไปเลี้ยงนะคะอยากได้เอาไปเลี้ยงอยากได้เอาไปขุนแม่ค้าแนะนำเลยจ้าชุดนี้ไม่มีผิดหวังนะ แม่ค้าแนะนำเลยจ้าชุดนี้ไม่มีผิดหวังตัวสีน้ำตาลเป็นลูกผสมวากิวนะ ตัวสีน้ำตาลเป็นลูกผสมวากิวจ้า มีเชื้อวากิวหน่อยๆนะคะ หนาๆยันยาย่นย่นเลยจ้ะราคาถูกๆมีเงินหนึ่งแสนบาทซื้อวัวได้เจ็ดตัวนี่ไหมคะบอกว่าคุ้มเลยนะคะ คุ้มมากจ้ะ ถ้าเรามีเงินหนึ่งแสนบาทไปซื้อแม่พันธุ์วัวดีๆมาสักสองตัวนะได้สองตัวนะหนึ่งแสนได้มาสองตัวเอามาเลี้ยงสองปีถึงจะมีลูกวัวคลอดออกมาเอามาเลี้ยงอีกอ่าเลี้ยงไปสักสองปีถึงจะได้ลูกวัวนะคะ แต่ถ้าเราอ่าเลี้ยงไปสมมติว่า มีแม่พันธุ์นะเลี้ยงไปสองปีได้ลูกวัวออกมาแล้วขายสามารถขายได้ก็จะขายได้ประมาณตัวละสามหมื่นห้าถึงห้าหมื่นเนาะสามหมื่นห้าถึงห้าหมื่นก็ตีไปตัวละห้าหมื่นบาทนะ ตีไปตัวละห้าหมื่นบาทสองตัวก็หนึ่งแสนบาทแต่เราต้องใช้เวลาเลี้ยงสองปีนะลูกค้านะถึงจะได้หนึ่งแสนบาทแม่มันยังเหลือเหมือนเดิมแต่ขายลูกมันได้หนึ่งแสนบาทสามารถคืนทุนได้แล้วแต่ว่าทุนแม่ยังเหลือเหมือนเดิมแต่ถ้าเราซื้อพวกนี้ไปเลี้ยงนะต้นทุนอยู่หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยบาทต้นทุนอยู่หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยบาท เลี้ยงไปสักสองปีขายตัวละสี่หมื่น แม่ค้าให้ไปเลยตัวละสี่หมื่นราคาประมาณนี้นะคะราคาถูกๆไปเลย ขายไปเลยเลี้ยงไปสองปีขายตัวละสี่หมื่นบาท ห้าตัว ได้สองแสนจ้า หรือใครอยากขายแค่ตัวผู้เก็บตัวเมียไว้ก็ได้ ไม่ยุ่งยากนะคะ ราคาที่แม่ค้าตีให้ก็เป็นราคาคร่าวๆนะลูกค้านะหรือลูกค้าจะเลี้ยงไว้สักหนึ่งปีแล้วขายออกขายได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน นะ จะคุ้มมากเลยลูกค้านะ เราซื้อลูกวัวไปเราสามารถขายได้เวลาไหนก็ขายได้ที่มันเลี้ยงโตขึ้นมันจะโตขึ้นเรื่อยๆต้นทุนยิ่งต่ำเรายิ่งได้โอกาสได้กำไรยิ่งเยอะนะ แม่ค้าบอกเลย ใครสนใจวัวชุดนี้ใครสนใจวัวชุดนี้เจ็ดตัวนะคะชุดเจ็ดตัวแม่ค้าเปิดให้ราคา ชุดเจ็ดตัวแม่ค้าเปิดให้ราคา หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นราคาที่แม่ค้าคุ้มและเป็นราคาที่ลูกค้าคุ้มมากแม่ค้างดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ ระยะระยะทางส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรจ้า ใครได้ชุดนี้ไปถือว่าคุ้มชุดเจ็ดตัวเลยนะลูกค้านะเจ็ดตัวเจ็ดตัวหนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดตัวหนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยสำหรับระยะทางที่เลยไปแม่ค้าคิดจากหน้าบ้านแม่ค้าไปถึงบ้านลูกค้าถ้าสามร้อยกิโลค่าขนส่งก็หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะ ถ้าอ่ะถ้าจากบ้านแม่ค้าไปสี่ร้อยห้าสิบอ่ะสี่ร้อยกิโลก็ สองพันสี่ร้อย บาท สองพันสี่ร้อย บาทเป็นค่าขนส่งสี่ร้อยกิโลถือว่าถูกมากถือว่าคุ้มมากลูกค้าขับรถจากบ้านลูกค้ามาถึงบ้านแม่ค้าไปกลับก็ สองพันห้าร้อย สามพัน เลยนะถือว่าแม่ค้าคิดราคาถูกมากไม่ใช่ว่าแม่ค้าขับรถไปแล้วร้อยกิโลแล้วค่อยมาคิดราคาค่าขนส่งแบบนี้ลูกค้าเอาเปรียบแม่ค้าเกินไปไม่ไหวนะคะนับจากบ้านแม่ค้าไปเลยปกติแม่ค้าคิดค่าขนส่งกิโลละยี่สิบห้าบาทแต่ ถ้าซื้อถ้าซื้อแบบนี้วัดจากบ้านแม่ค้าแบบนี้ถ้าซื้อชุดใหญ่แบบนี้แม่ค้าคิดกิโลละหกบาทนะคะลูกค้านะ ใครสนใจ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ใครโทรก่อนได้ก่อนใครโทรช้าหมดสิทธิ์จ้า